กูจะเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งพวกมัน พวกมันจะได้รู้ ว่าร้ายกับกูมันเป็นยังไง ไปเอาพริกในครัวมาสินางยอม นี่พริกจ้ะแม่ ว่าแต่ ทำไมเราไม่เผาหมูไปด้วยล่ะจ๊ะแม่ เออดี นี่เอ็งจะบ้าเหรอนางยอม เอาแม่เผาพริกเผาเกลือยังเผาได้แล้วทำไมเผาหมูจะไม่ได้ล่ะจ๊ะแม่มันจะได้ไขมันอุดตันตายังไงจ๊ะแม่ <laughs> ความคิดเอ็งมันเลิศมาก ไม่เสียแรงที่เป็นลูกข้า ไป ไปจัดการซื้อหมูมาสิ
<laughs> แล้วแม่จะเอาหมูสามชั้นหรือว่าคอหมูแล้วแม่จะเอาเป็นหมูหมักพริกไทยดำหรือว่าหมูหมักเกลือและแม่จะเอาร้านยายปลิกหรือว่าร้านตาแจ่มละจ๊ะแม่ <laughs>
โอ้ยนี่กูทำกรรมอะไรมาถึงมีลูกไม่ได้ดั่งใจแบบเนี้ย ปวดหัวเว้ย เจ็บคอได้ไหมคะแม่ จะได้ซื้อยามาให้ทีเดียวเลย เอาที่เอ็งสบายใจเลยละกันนางยอม
งั้นฉันจะไปซื้อ Fisherman's Friend มาให้แม่ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ช่วยโหวตย่าแย้มน้าพยอมและพี่อ๋อมแอมด้วยนะครับ
ร่วมตัดสินที่สุดของพลังเสียงด้วยตัวคุณเองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท fishermansfriendtheshow ดอท คอม.